สวัสดีครับผมเอกสายไหมนะครับวันนี้มาส่งงานสเกลประกอบไซส์ 450 นะครับลำนี้ประกอบใหม่ทั้งลำติดตั้งกล่อง GPS H1 นะครับล็อตหลังๆเนี่ย GPS จะซ่อนอยู่ด้านในหมดละไซส์ 450 ทุกรุ่นนะครับจะซ่อนอยู่ด้านในเพราะว่า GPS มีความเสถียรแล้วก็ตัว GPS เนี่ยเล็กลงสำหรับ ล็อตหลังๆของกล่อง H1 นะครับลำนี้ยังคง เป็นกล่อง GPS H1 ง่ายๆใครๆก็บินได้เหมือนเดิมทำไปหลายลำละสำหรับ Bell206 Jet Ranger ไซส์ 450 เดี๋ยวไปดูอาการบินคร่าวๆกันนะครับ ขึ้นไปพร้อมกับผมเลยมาครับ โอเค ลำนี้สเปคใช้แบต4เซลล์นะครับบินได้จริงๆน่าจะเกือบ10 นาทีแหละ ใช้แบต4เซลล์ 2,600 โอเคเดี๋ยวขึ้น GPS หาง stick นับ 1 2 3 กด run นะรอรอบมาสุดครับ ฟังเสียงรอบสุดแล้วเลื่อน stick ขึ้นจากกลางประมาณ1ขีดนะครับมันก็จะค่อยๆ take ตัวขึ้นเลย เราเลื่อนขึ้น นิดเดียวปุ๊บ1 2 3ปุ๊บลอยเห็นไหมฮะ หมุนตัวโชว์สวยๆครับ เห็นไหมฮะ โอเค เดี๋ยวโชว์สมรรถนะมาหน่อยแล้วกัน ที่อยู่ตรงนี้ นี่นะตามอยู่นะเดินหน้า ปล่อยแรงๆเลยเห็นไหมฮะถอยหลัง ปล่อยโอ้วันนี้มีหมาดูด้วย โอเคเดี๋ยวบินเดินทางครับ ไปแล้ว <laughs> แกล้งหมา โอเค ลมค่อนข้างนิ่งนะครับอาการก็จะมีเสถียรสำหรับฮอไซส์ 450 บินง่ายๆใครๆก็บินได้เหมือนเดิม ลำนี้เบ็ดเสร็จน่าจะอยู่ประมาณ 20,000 ถ้าไม่มีอะไรเลยน่าจะอยู่ประมาณ 20,000 กลางนะครับ ถ้าไม่มีวิทยุไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีที่ชาร์จอะไรเลย โอเคฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราทดสอบบินอัตโนมัติเป็นวงกลมเลขศูนย์เหมือนเดิม โอเค สับสวิตช์หนึ่งที ครับไปแล้ว มันบินเองเห็นไหมถ่ายหอได้เลยพี่ วงกลมเลขศูนย์ อันนี้เป็นฟังก์ชันมีอัตโนมัตินะครับอุ้ยมีหมาอยู่ตรงกลางเลยไง ลดระดับหน่อยนี่ ไอ้ดำ นี่หมามันยืนตำแหน่งดีมากเลย <laughs> เฮ้ยถ่ายไปก่อนสวย จุดศูนย์กลางเป็นหมานะครับตอนนี้มันบินเป็นอัตโนมัติเป็นวงกลมเลขศูนย์นะครับเพราะว่ามันให้ถ่ายดีว่ะ โอเค เดี๋ยวต้องให้ไก่สักน่องอ่ะต่อไป ไหนเนี่ยขอภาพสวยหน่อย เล่นกับหมาหน่อยจะได้ช็อตสวยๆพี่ หมาเห่าเครื่องบินไม่ใช่ที่หมาเห่าฮอ อย่ากระโดดนะลูก ไหนเห็นไหม เป็นไง เดี๋ยว ขอรูปหนึ่ง อ่ะ เฮ้ยอย่ามั่ว <laughs> ไป ต่อไป อะไรนะ บินอัตโนมัติเป็นวงกลมเลข8มาไหนไหนละ มาพี่ตั้มเนาะเดี๋ยวนี้เร็วเร็วเร็วถ่ายได้เห็นนะ มาบังคับลูก ปล่อยนะ อีกทีอีกที อย่ากัด เอออย่ามั่ว ถอยหลัง เอียงขวา ทำไมหมุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บถอยหลังมาแล้วมาแล้วเอียงขวาไป ยังไงวะเอียงขวา เฮ้ยนี่เดินหน้า เอียงขวาเอ้ยเอียงซ้ายผิดผิด <laughs> โอเคครับไม่มีอะไรนะครับอันนี้ที่ต้องการจะสื่อว่ามันบินง่ายๆใครๆก็บินได้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้จบไปแล้ว Bell206 ติดตั้งกล่อง GPS H1 โอเคขอภาพสวยๆอีกรูป อ่ะเดี๋ยวให้พี่ตั้มถ่ายสวยๆไปละโอเคโอเคพอก็พอ ไป เดี๋ยวเอารางวัลไปเลยไอ้ดำ สำหรับใครที่สนใจงานประกอบซ่อมเซ็ตนะครับติดต่อผมเลยเอกสายไหมครับยินดีให้บริการปรึกษาได้ครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนกับ Bell206 ไซส์450ติดตั้งกล่อง GPS H1 สวัสดีครับ